อนุญาตก่อน
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็กๆแล้วก็คุณครูนะครับ วันนี้ผมครูธรแล้วก็
กันครับ
แล้วก็
เข้ม
ครูเข้มครับ จะมาจัดการเรียนการสอนในทักษะ ดนตรีนะครับ ดนตรีของเราก็เหมือนว่ามีการทักทายนะครับโดยใช้ดนตรีหรือว่าบทเพลง บทเพลงนำนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยอ้าววันแรกก็เราสวัสดีทักทายกันก่อนได้เลยนะครับอ้าว สวัสดี สวัสดี
ไม่
วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดี
อ้าว ใครยังไม่สวัสดีบ้าง
ยกมือ
สวัสดียกมือใครยังไม่สวัสดีบ้าง มีไหมครับ
เป็นดิกล่อง
อ่า
สวัสดีกัน
ธนพัฒน์เอกจุมี
ไอ้เอกมานั่ง
ครับยัง
มานั่งแบบนี้นะ
นั่งแดก
เออ
เจอกันเราต้องสวัสดีครับใช่ไหมครับ สวัสดีครับยังครับ ยังอ้าว
มองหาแม่อยู่
มองหาแม่อยู่เอาแม่ไม่อยู่แม่อยู่ข้างหลัง
ดูอะไรไม่รู้
อ่าแก้วตาพันเตสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังเออเก่งมาก อ้าวแล้วก็
เห็น
เอ็ม
ผู้หนาเขาเป็น
เอ็ม สวัสดีครับยัง
สวัสดีหน่อย
สวัสดีหน่อย
เปิดเปิดหัดเปิดเสียงด้วยเจมเปิดเสียงด้วยดิลูก จะได้ฝึกการเปิดเสียงปิดเสียงด้วย อ่าใครอีกครูการที่ยังไม่สวัสดี
นั่งดี
อารยา น้องอารยาสวัสดียัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออชัดเจนอ้าว
น้องพัด
น้องพัด
มองนี่ดีกว่า
สวัสดีครับ
โอเค ชัดเจนอ้าวน้องภู
น้องภูครับ
เว็บใหม่ที่จะมาสอนลูกต้นไม้กัน
น้องภูสวัสดีครับยัง
ใหม่ก็ต้องปีนคุณครูค่ะคุณนี่ไม่ได้แล้วค่ะ
เอ้ยยังกินอยู่ยังกินอยู่ อ้าวแล้วน้องน้องอะไรวะ
น้องดี
น้องดีมน้องดีมสวัสดีโอ้ยเก่งมากนี่ พอเรียกชื่อก็สวัสดีเลยอย่างนี้ครับเรารู้จักทักทายสวัสดีเพื่อเจอใครนะครับเราต้องรู้จักสวัสดีก่อนนะครับอ่าครูร้องเป็นเพลงมาแล้วเดี๋ยวร้องอีกครั้งหนึ่งสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดี
เอ๊สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันแล้ว แล้วสวัสดีเดี๋ยวก่อนมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับการสวัสดีมีสองเวอร์ชัน เราเจอกัน เราพบกัน
ทำไม มัน
สวัสดี
มันเบาจังอ่ะ
สวัสดีครับ อ่าผู้ชายพูดคำว่าอะไรเจมส์ผู้ชายพูดว่าไง
สวัสดีครับ
เออผู้หญิงพูดว่าไงแก้วตา พูดได้ไหม ผู้หญิงว่าไง ผู้หญิงสวัสดีค่ะนะครับ
โอ้ไม่ทำไม
อะไรนะ
อะไรอะไรครับ
เอ
อ่าแก้วตาค่ะ
อแก้วตาเก่งมากผู้หญิงคงว่าสวัสดีค่ะ นะครับเราเจอกันเราพบกันสวัสดีใครมีจิตไมตรีนำของมาให้ เราต้องขอบคุณใช่ไหมครับ ใช่ไหมเจมส์
นะ
ใครนำของมาให้
ไม่มัน
เราต้องพูดว่า
แม่ตั้งแต่ไม่รู้ แล้วแหละเนี่ย
เจมส์เราพูดว่าไง เอาเจมส์
สวัสดีครับเออ
ไม่
ไม่ไม่
ใครใครนำของมาให้เราเราต้องทำยังไงครับ
เพราะว่าขอบอะไร
พูดว่าไง ขอบอะไร
ขอบคุณคร
ขอบั
บ
คุณใช่ไหมครับ ใช่ไหมเจมส์
นะขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับอ่าใครนำของมาให้เราต้องขอบคุณ
ได้
แล้วก็ เราทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปเราต้องทำไง
พูดว่า
พูดว่า
ขอโทษครับ
ของอะไร อ้าวเก่ง
อ่าขอโทษนะนะเราต้องจากขอโทษ อ่าแล้วเราจากกันต้องทำยังไง จากกันทำยังไงครับ
ได้ครับ
จากกันบ๊ายบายจากกันแล้วก็สวัสดีเช่นกันนะครับอ่า
สวัสดีครับ
เราเจอกัน เราพบกันสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อใครมีจิตไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับ
ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ
เออเมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับ
สวัส
สวัสดีค่ะ
อ่าเราเจอกันเราสวัสดีใครมีจิตไมตรีนำของมาให้
ครับ ไม่
อ่าเราทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปเราต้อง
มันอยู่ห่าง อยู่กระเป๋า
ขอโทษ
ได้อยู่ใน
นะครับ แล้วเราจากกันเราก็ต้องยกมือไหว้สวัสดีเช่นกันนะครับ อ้าวเราสวัสดีกันแล้ววันนี้คุณครูจะถามว่า
มันตกลงมั้ง
ใคร ใครเป็นยังไงกันบ้างสบายกันดีหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะถามไปทีละคนแล้วก็ยกมือนะถามใครยกมือเลยนะ
อ่าชื่อใครยกมือเลย
อ่า ชื่อใครยกมือนะ
ไม่ ผมเนี่ย
ชื่อตัวเองนะ
ครูทรคะเสียงเบาจังเลยค่ะ
ทอนจะ เดี๋ยวครูทอนจะทำเป็นตัวอย่างก่อน
ใช่ เสียงเบาเจมันไม่ได้ยิน
อ๋อเสียงเบาเหรอ
เสียงเบามาก
เดี๋ยวครูอาร์มปรับให้แล้วครูอาร์มปรับให้แล้ว
ใช่เจมันบอก
เดี๋ยวครูอาร์มปรับให้
มันดังคอกแคกคอกแคก
อ่าได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เฮ้ยเยี่ยมดีมากอ้าวเราถามใครคนนั้นต้องยกมือนะ
ได้ยินครับ
เดี๋ยวครูทรทำเป็นตัวอย่างก่อนครูทรอยู่ไหนครูทรอยู่ไหน อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดีครูกันอยู่ไหนครูกันอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
สวัสดียังไง อยู่นี่ครับ
อยู่นี่ครับ
สุขสบายดีหรือไร
สบายทั้งกายและใจ
เอ้า
อีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ดีอีกแล้ว
ละ
สวัสด
สวัสดีคีรูอามอยู่ไหนครูอามอยู่ไหน อยู่นี่ครับสุขสบายดีหรือไร
ใจ
เอ้าไปก่อนละ สวัสดี อ้าวทำได้ไหมครับเด็กๆแบบนี้ทำได้ไหม สวัสดีแบบ
ไม่ได้ยินอ่ะ
เหม็นด้วยนะ คือมันเหม็น ปืนเหม็น
ได้ยินไหมเจม ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเสียงค่ะ
มัน
ไม่ได้ยินเหรอ
เรียนว่า
วันนี้วันนี้ครูทรทั้งวันแล้วของครูทรไม่ได้เรื่องทั้งวันเลยวันนี้
ได้ยินเบา เพราะตัวเอง
เออ
ที่ตอน เสียงไงมันเบาไงเราไม่ดังเขาบอกว่าวันเนี้ย
มันเบาใช่ไหมครับ
ทั้งวันเลยเนี่ยไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ได้ยินไหมครับ
พอตัวเองออกอากาศ
ฮัลโหล test หนึ่งสอง เอ๊ะวันนี้ไปที่ไหนเครื่องก็เสียหมดด้วยเนี่ย
เสียงมันเหมือนเสียงแปลก
อะไรเจ๊
ๆเสียงแค่โยนทิ้ง
เออ กูไปที่ไหนวันนี้ทำเครื่องก็เสียหมดแล้วว่ะ
จะกดอะไรนะ
โอ้มันต้องกลัว
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เปลี่ยนตัว
เสียงมันเข้าเยอะ ดึงไป มันเป็นที่
ลำบากอีกแล้ว เราไหลลำบาก
อ่าเดี๋ยวเจมส์ทำเป็นตัวอย่างนะครับเจมส์ได้ยินไหม
นำจิตจิต
ได้ยินไหมครับ อ้าวเอาเลยเจมส์มา หนึ่งเจมส์อยู่ไหนน้องเจมส์อยู่ไหน อยู่นี่ครับสุขสบายดีเลย สุขสบายได้แก่และใจเอ้าไปก่อนละ สวัสดีวันเต แก้วตาอยู่ไหนแก้วตาอยู่ไหน เออเก่งมากอยู่นี่ครับ อยู่นี่ค่ะสุขสบายดีเลยสุขสบายทั้งกายและใจเอ้าไปก่อนละ สวัสดี
อ๋อไม่ได้เรื่องแล้วเลย
อะไรยะอยู่ไหนอะไรยะอยู่ไหนเอ้า
ไม่รู้
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะสุขสบายดีเลย
เอา พอ
ไป
เรา
ก่อนละ สวัสดี
ใครใครยังไม่ได้สวัสดี
ใครนะ
น้องภู
หายหาย
น้องภูอยู่ไหนน้องภูอยู่ไหน
เออเกณฑ์หรอกอะ เออ
อยู่นี่ครับ
เกณฑ์
พูดยังพูดยัง
กูอ้าวเมื่อไหร เมื่อไหรว่าจะเลิกออกไป มันจะท้องแย่แล้วเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับน้องภู ครับ
เสียงมันสะท้อนมาก
ยัง น้องภูสวัสดีครับยัง
รู้เรื่องบอกรู้
ภู เอ้ยเก่งมาก อยู่นี่
พูดเลย
สุขสบายดีเลยไรสุขสบายทั้งกายและใจ
อ่ะไม่เอา
ก่อนละ สวัสดีน้องดิมอยู่ไหนน้องดิมอยู่ไหน
พี่ครับ
อยู่นี่ครับสุขสบายดีเลยไร
สุขสบายทั้งกายและใจ
ไปก่อนละ
สวัสดีก่อน
สวัสดี
สวัสดีอ่าเก่งมาก
ตบมือตบมือตบมือตบ
ใครยังไม่ได้แพ้น้องพัด น้องพัดอยู่ไหนน้องพัดอยู่ไหนเอ้า
สอนรู้ไหม ไม่
อยู่นี่ครับ
เนี่ยคุณครูร้อง
อยู่ นี่ครับสุขสบายดีเลยไร สุขสบายทั้งกายและใจ เอ้าไปก่อนละ สวัสดีมันมีใครไหม พัฒนพัฒน์
ครับ
เอกเอกใช่ไหมเอกยังเอกยัง
ตรงๆเรียนตรงตรง
โควิดโควิดทำให้ขึ้นเสียป่ะเนี่ย
น้องเอกไปไหนอะ เมื่อกี้น้องเอกอยู่อะ น้องเอกไปไหนครูอาร์ม
น้องเอก
น้อง น้องเอกนี่เขาไม่เคยพลาดเลยนะ
เร็ว
น้องเอกเขาไม่เคยพลาดเลย หาไม่เจอเดี๋ยวครูก็จับกล้องไม่ได้
อ่านั่งเรียนก่อน
น้องเอกอยู่ไหน
เสียว่า
อ๋ออยู่ด้านปิดกล้อง น้องเอกแอบปิดกล้องเว้ย แอบปิดกล้อง พอครูเรียกปิดกล้องเฉยเลย
เออน้อง
น้องเอกอยู่ไหนน้องเอกอยู่ไหนเอ้าอยู่นี่ครับ
ตบมือตามครู
ครับสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ
อ่า
สวัสดีอ้าวครบยัง
ตามคุณครูนะลูก
ทุกคนยัง
ทำตามคุณครูลูกทำตามคุณครู
เออครบยังครบยัง
ทำตามคุณครู
ทุกคนใครยังไม่สวัสดีบ้าง มีไหมมีใครอามาแล้วพอพอพอครูพอครูออกเปิดกล้องแล้ว น้องเอกเปิดกล้องแล้วอ่าน้องเอกสวัสดียัง สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
อ่าครับ น้องเอกสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับเยี่ยมโอเคอ้าวทุกคนสวัสดีกันแล้วสบายกันดีทุกคนนะครับ มีใครไม่สบายบ้าง ทีนี้
ไม่มีใครหรอก
ไม่มีใครเหรอทีนี้ครูให้ตบมือดูที่ใครจะตบมือได้บ้างแค่ตบมือแค่นั้นแหละ หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขปลดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งอย่าไปวิ่งอะไรกันเล่าจะตบมือพัน เออตบมือสองครั้ง ตบมือสองครั้งยังตบมือสองครั้ง อ่า ใครยังไม่ตบมือตบมือสองครั้ง อ่า หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขปลดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งอย่าไปวิ่งอะไรกันเล่าจะตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
ห้าห้า
เออหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
อ้าว
หากว่าเรากำลังมีสุขจะเปิดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งจะไปวิ่งอะไรกันเล่าจะส่งเสียงดัง
อ่า
อ้าวใครยังไม่ส่งเสียงบ้างมีเจมส์ส่งเสียงแล้วเก่งมากจังหวะดีมากเจมส์ ส่งเสียงห้าห้า เจ้าตาส่งเสียงได้ไหมลูกห้าห้า เออได้ไหม อารยาเก่งเว้ย เอาเดี๋ยวเอาอารยาเอา อารยาห้าห้า
คุณเรียกดิห้าห้าดิ
ออกเสียง
อายอะไร
เอกห้าห้าเอก
ห้าห้านี่ ห้า
ห้าห้า ห้าห้าเอก
อ๋ออ๋อ ตอนนี้
น้องภูเก่งนะแม่แม่เก่ง น้องภูห้าห้า น้องน้องภูห้าห้า เออออกเสียงแล้วนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว น้องมอส <laughs> น้องมอสมาแล้วเว้ย น้องมอสส่งเสียงหน่อย
น้องมอสส่งเสียงหน่อยเร็ว
บัดนี้ครูก่อน
อ่ะเอ้ย นี่ต้องการแบบนี้ เนี่ยนี่เจอแล้วสวัสดีเลยโอ้เยี่ยมมากน้องมอส เดี๋ยวมาสู่นะครูให้รางวัล โอ้ยเก่งมากเนี่ยทักเจอกันทักทายสวัสดีเลยอย่างนี้แหละที่ครูต้องการนะครับ
อมยิ้มหนึ่งอัน
คนมาเจอเจอใครก็แล้วแต่เราต้องสวัสดีนะครับ โอ้น่ารักมากน้องมอสนะ ใครอีกห้าห้าดีม ห้าห้ายัง ห้าห้า ดีมส่วนร่วมหน่อยมีส่วนร่วมหน่อย ดีม เฮ้ยมอสเก่งว่ะเออดีมห้าห้าหน่อย มอสห้าห้ายังอ่ะห้าห้า หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าหากว่าเรากำลังมีสุขเปิดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งอย่าไปวิ่งอะไรกันเล่าจะส่งเสียงดัง
ดูคุณครู
ฮ่า เออเก่งมากเจมเก่งมาก อ้าวส่งเสียงหมาใครส่งเสียงหมาแล้วอ่ะ ใครอ่ะ
หมอดีพาเสียงหมามา
ครูอุ๋ยบอกว่ามอสพาเสียงหมามาด้วย เอาส่งเสียงหมาด้วยเอา หมาร้องไงหมาร้องไง
เร็วนี่เร็วนี่
เออหมาใบเจียมหอนยาวเว้ย
อะไร
อ้าวแก้วตาหมาร้องไง หมาร้องไง <laughs> หมาร้องไง
ไม่แก้วแค่สั่น
เออเอกหมาร้องไงเอก หมาร้องไง <laughs> อารยาขำอารยาหมาร้องไง เอ้ย หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงหมาห้องห้องหากว่าเรากำลังมีสุขเปิดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งอย่าไปอะไรกันเล่าจงส่งเสียงหมา <laughs> เออ เอาส่งเสียงอะไรอีกเจมส์เสียงอะไรได้อีก
หมดแล้ว
นะ
ไก่ไก่
เสียงไก่ ไก่ร้องไงไก่อะ ไก่ไก่ขันไง เจมส์ เออเน็ตหลุดไปแล้วเจมส์ <laughs> เออเอเอ อ้าวใครร้องเสียงไก่ได้อีก ใครร้องเสียงไก่ได้อีก มีใครร้องได้อีก มีไหม มอสไอ้มอสขำใหญ่มอส
มดมดครับเนี่ยมดครับครูเยอะเลยนะ
มอสครับใครอะ
มดครับครับ
ใคร
มาเรียนก่อน
อย่าไปเที่ยวไปเที่ยว
<laughs> เก่งมากมอส อ้าวภู ภูอยากจะพูดอยู่นะภูอ่ะ อ้าวพูดหรืออ้วก
หัวหน้า จะเอาไปศึกษา
เอกร้องเสียงไก่ได้ไหมเอก ร้องเสียงไก่ได้ไหม
ขอ
กูเสียง
อะไรนะเจมส์ ไอโอมไม่อยู่ใช่ป่ะให้โอมร้องให้ฟังเนี่ย อ้าว หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงไก่เอ๊ะเอ๊ะหากว่าเรากำลังมีสุข ทุกได้ได้ทุกสิ่งอยาก อะไรกันเล่าจงส่งเสียงไก่เอ๊ะเอ๊ะ เออ ดีมากดีมากดีมากมีเสียงอะไรอีกไหม ไหม
บ้านเลี้ยงอะไรกันบ้าง
ที่บ้านเลี้ยงอะไรกันบ้าง มีเสียงอะไร มีเสียงอะไรไหม
เอาเข้าไป
อ้าวเราส่งเสียงแล้วทีนี้ เมื่อกี้เราเราฝึกออกเสียงนะครับทีนี้เราฝึกดูที่ว่าชิ้นส่วนร่างกายของเรามีอะไรบ้างนะครับครูจะให้ทำท่าทางนะครับ กำกำกำบอกให้กำแล้วทำไมจึงแบเอ้าแบแบแบบอกให้แบแล้วทำไมกำ
ดื้อจัง
คุณครูเขาสอนเขาสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดูตั้งใจดูแล้วต้องตั้งใจฟัง
อ่านี่ เออตาม
นะครับครูสอนครูสั่งให้ตั้งใจฟังและตั้งใจดูนะครับแล้วครูจะสั่งให้ให้พวกเธอจับหัว
ครับ ดู จับหัว
หัวอยู่ไหน
จับหัวอ่าหัว
หัวของตัวเองไหนรู้จักหัวตัวเองไหม
หัวเออจับหัว
จับหัวเอาทุกคนจับหัว
ไว้ลูก
จับหัว จับคาง
อ่าจับคางคางคาง
คาง
คาง
จับคาง
คาง
จับหู
จับหูลูกจับหู
อ่าจับหูของตัวเองรู้จักไหมจับหูไหมหูมีไว้ฟัง
จับหู นี่จับหูอ่าจับหู
จับหัวไหล่
หัวไหล่ลูกหัวไหล่อยู่ไหน
หัวไหล่อยู่ไหนจับหัวไหล่จับหัวไหล่ตัวเอง
หัวไหล่อยู่ที่จับ
จับไว้ไว้ จับจม
จับหัวไหล่ก่อนู
ก
จับจมูกจมูกอยู่ไหน
จมูก
จมูกหนูอ่ะ
อ่าจมูกมีไว้หายใจและดมกลิ่นนะครับจับปาก
จับปากก่อน
จับปาก
ของดีม
แล้วก็มาจับตา
จับตาก่อนเร็ว
ตาตาของเราอยู่ไหนเรียกชิ้นส่วนร่างกายของเรา
นี่เนี่ย อะไรจับ
ตาตามีไว้ดูนะครับอ่า
ตาดีม
อ่าแล้วก็จับแขน
แล้ว จับแขน
อ่าแขนตัวเองอยู่ไหนรู้ไหมแขนของเราอยู่ไหน
ตอนนี้ค่ะ
จับขา
ขาชุบ
ขา แล้วก็มาจับสะดือ
หามองไม่เห็น
แล้วมาจับสะดือ อ่าสะดือเราอยู่นะสะดือโอเคนะครับ
ดื้อ เรียนหนังสือก่อน
อ่า เอาอย่างนี้เออชิ้นส่วนร่างกายของเราเราได้รู้ชิ้นส่วนเดี๋ยวครูจะร้องเป็นเพลงนะครับ จับหัว
ยังยังถึงอีเด้
หู หัวไหล่
ไป
ไว้ไว้จับจมูกปากตา
จับจมูกจับจมูก
จับแขน จับขา
ขา
จับสะดือ
จับกระดือเออ
อ่ารู้ไหมรู้ไหมได้ไหม
ครับครับก่อนครับ
อ่าจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกจับปาก
จับไว้ จับ
จับตาจับแขนจับขาแล้วมาจับสะดือ เดี๋ยวให้ครูอุ๋ยจับให้ให้ดูก็ได้เธอจับไม่ทันน่ะครูอุ๋ยไวอยู่จับหัว
จับหัว
คาง คาง
ค้าง
หู
ค้างค้าง
หัวไหล่ จับไว้ไว้
หูหู
จับจมูก
จับหัวล่าง จมูก
จับปาก
จับปาก
จับตา จับแขน
จับ จับแขน
จับขา แล้วจับสะดืออ่ะครูจะร้องเป็นเพลงนะครับจับหัวข้างหูหัวไหล่
จับ
จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน
ตา
จับ
จับแขน ขา
แล้วจับสะดือ
มือ
โอเค นะครับหัดจับร่างกายของเรานะครับ อ่านี้เรารู้ชิ้นส่วนร่างกายของเราไปแล้ว เราทีนี้เราจะมา ฟังเสียงผึ้ง
ฮะ
อ้าวครูจะร้องเพลงผึ้งให้ฟัง
อาพึ่ง
ผึ้งผึ้งผึ้ง ผึ้งน้อยบินหารังเอ้า ผึ้งผึ้งผึ้ง ผึ้งน้อยบินหารัง ผึ้งน้อยจ้า เอา
จ้า
ผึ้งจ้ายัง
จ้า
จ๋า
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 จ๋ายังจ๋ายัง
จ๋า
ลองจ๋าดิจ๋า
จ๋า
ออกเสียงคำว่าจ๋า
จ๋าอาปากติลูกจ๋า
เออจ๋า
จ๋าจ๋า
อ่ะใครใครออกเสียงเองน้องภูออกได้ไหมจ๋า อ่ะแก้วตาจ๋า
จ๋า จ๋า
เออเอกเก่งมากเอกจ๋า
จ้าเลย จ้าเลยจ้าเลย
จ๋า
จ้าจ้า
จ๋า
พูดชัด
อรยาอรยาพูดว่าจ๋าดิ
จ้าได้
เรียนโกง
พูดคำว่าจ๋าที่อรยาจ๋า
จ๋า
เออ ผึ่งน้อยจ้าเจ้าบินหา อะไรผึ่งตอบเร็วไป ฉันบินหาลัง เอาอีกครั้งหนึ่งกูจะร้องยาวเลย หึงหึงหึงผึ่งน้อยบินหาลังเอ้าหึงหึงหึงผึ่งน้อยบินหาลังเอ้าผึ่งน้อยจ้า
จ้า
จ๋า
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 ผึ่งน้อยจ้าเจ้าบินหา
จ๋า
อะไรผึ่งตอบเร็วไว ฉันบินหารัง อ้าวเป็นไงบ้าง กิจกรรมวันนี้ <laughs> พอดีครึ่งชั่วโมงพอดี เบื่อยังเบื่อยังครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครู ว่าเธอวันนี้เธอได้อะไรบ้าง อ่ารู้จักอะไรกันบ้างวันนี้ อ่าขั้นแรกรู้จักอะไรครับเจมส์ วันนี้เรารู้จักอะไรรู้จักสวัสดีทักทายใช่ไหมเราเจอหน้ากัน เราเจอกันแล้วทำยังไงเจมส์ไปไหนแล้ว
สวัสดีครับเสียงไม่ออก
เออนี่ครูต้องการแบบนี้ ใช่เราเจอใครเราต้องทำพูดว่าสวัสดี
เสียง
เราสวัสดีไว้ก่อนเลยนะครับอ่ารู้จักสวัสดี
กูร้องเสียงออกแล้วเหรอ
แล้วรู้จักอะไรอีก รู้จักขอโทษใช่ไหม เราทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปเรารู้จักขอโทษ
เอาละ
อ่า แล้วก็ รู้จักขอบคุณใครให้ของอะไรเราเรารู้จักขอบคุณนะครับเราจากกันเราก็ยกมือไหว้สวัสดีนะครับ อ่ารู้จักสวัสดีแล้วได้อะไรอีก
ดี
ได้ออกเสียงวันนี้เราได้ออกเสียงด้วย
ดี
เราออกเสียงพูดออกเสียงสัตว์
อ่า พูด
เด็ก
อ่า
ค่ะ
อยากพูด
เราออกเสียงออกมา
ร้อง
ออกเสียงออกเสียงพูดได้แล้วก็ออกเสียงสัตว์ได้รู้จักเสียงสัตว์สัตว์ในชนิดนี้ร้องอย่างไรนะครับ แล้วก็
ไอ้ที่มันเด็กจังเอา
ได้อะไรอีก รู้จักร่างกายของเราชิ้นส่วนร่างกายของเราเราจับได้ถูกว่าร่างกายโดยพื้นฐานของเรามีอะไรบ้างที่ง่ายๆนะครับ
ในเจเจ
ก็มี ตาหูจมูกแขนขา
ค่ะ
อ่านะครับอ่าเรารู้จัก ร่างกายของเราด้วยนะครับอ่าวันนี้ คุณครู ทรคุณครูการแล้วก็คุณครูเข้ม ก็ ต้องสวัสดีในกิจกรรมวันนี้แค่นี้นะครับ
อ่ะสวัสดีครับคุณครูก่อน
เบื่อไหมครับเบื่อไหม
สวัสดีค่ะ
เบื่อกันไหมครับ อ่านะครับอ่าคุณครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกคนเลยที่เข้าห้องเรียนในวันนี้นะครับครับผมก็ต้องลาด้วยคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี
ใช่สวัสดี
จากกันยังไงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดีมากลูก นะ บ๊ายบายบ๊ายบายคุณครูก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายคุณครูอ่าบ๊ายบาย เก่งมากลูก
อ่า เป็นไงครับวันนี้ ตะกุกตะกักหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องมีดนตรีช่วยนะครับ ถ้ามาที่ศูนย์นี่จะสนุกมากเลย ก็ฝากคุณผู้ปกครองด้วยนะครับ ไปสอนน้อง คอยช่วยสอนเรื่องการทักทายนะครับ วันนี้ก็จะมีสวัสดีขอบคุณ อาลาก่อนบ๊ายบายนะครับ แล้วก็มีอวัยวะด้วยนะครับ ก็ฝากให้คุณผู้ปกครองนะครับ ถ่ายรูปในที่น้องทำกิจกรรมอ่ะเนาะ แล้วก็ส่งรูปลงกลุ่มด้วย เพราะว่าเราจะมีการเช็ครูปเอาไปโพสต์ลงอะไร ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับ โอเคครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอ่าจากกันไปทำยังไง
เอาละดีครับบัตรจะหมดแล้วครับเร็วๆครับ
<laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย